อยากได้เยอะอยู่เพื่อนๆแต่ว่าไม่มีที่แช่นี่น่าอร่อยขาหมูเนาะ มันลดราคาไงเนี่ย ป้ายแดงๆนี่ก็คือลดราคาค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เนาะมัน นี่ ดูเมล็ดผักก่อนนะคะ โอ้เพื่อนๆบางอันนะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้เข้ามาในเมืองนะคะ เข้ามาในเมือง มาซื้อของพี่ยายบอกว่าจะมาซื้อหมูครึ่งตัวพอดีตู้แช่แข็งอ่า ตู้แช่แข็งเต็มแต่ก็ต้องมาซื้ออยู่ดีแหละเนาะซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อย พอดีฝากเพื่อนอ่า ซื้อปลาร้าเลยมาเอาปลาร้า เพื่อนที่อ่าพายายไปเก็บเห็ดเนาะ เนี่ยแต่ก่อนร้านเขาอยู่ตรงเนี้ย แต่ทีนี้เขา ย้ายใหม่ ย้ายไปอยู่ตรงนู้น พอดียายมาช้านึกว่าเขาเปิดร้านแล้วแต่เขากำลังมาก็เลยรออยู่ เขาจะกลับเอ่อเขาจะกลับเอ่อ อาทิตย์หน้าเขาจะกลับเมืองไทยแล้วเพื่อนๆเออ ยายก็เลยไม่ได้เอาอะไรมาฝากเอาปลาร้ามาฝากนิดนึงแล้วก็เอา <laughs> ลูกลูกแพร ลูกแพรแช่อิ่มมาฝากขวดหนึ่ง ปลาร้านิดหน่อย เพราะอาทิตย์หน้าเขาจะกลับแล้วเพื่อนๆเนาะ ถ่ายบรรยากาศในเมืองไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ ไม่ติดลบ อยู่ในเมือง นี่นะคะเข้ามาแล้ว เพื่อนยายมาแล้ว <laughs> นี่ ร้านนวด ไทยนะคะ แทนแทนแทน เป็น
กำลังจะบอกว่าอยู่ร้านแล้วมามามาเข้ามาแป๊บเดียวไม่นานไม่นาน
<laughs> ดีนะคะ นี่ไง วันนี้มีนัดกี่ ลูกค้า
ไม่เยอะสุดไออาทิตย์สุดท้ายผมไม่ค่อยได้รับลูกค้าเพราะว่า
อ๋อ
พักบ้าง
นี่
แต่ก็มีอยู่ เพราะว่าจะไปไทยแล้วไง
อืมอืม
ก็เลย
นี่
ไม่ค่อยได้รับลูกค้าตรงนี้ แต่ว่าก็มีเยอะ
<laughs> มันยังไม่ได้สวย
ข้างหลัง
เอาก็เพิ่งเปิดเนาะโอ้ใหญ่นี่นะ
เออข้างหลัง
อ๋อ
จะอุตส่าห์เปาให้ชิมมาทำมาให้อยู่
อันนี้ตรงที่วิวทำใช่ไหมอันนี้ cosmetic โอ้อันนี้สวย โอ้ข้างหลัง ข้างหลังลูกสาวเขาทำเล็บทำอะไรอะไรอะไรเนี่ย ข้างหลัง
ด้วยไม่มีเวลาเก็บเลยเหนื่อยอันนี้นะของพี่
อืม โอ้จ้าจ้าจ้าโอ้ย
เอาไปชิมดู น่าจะหนักมือไปหน่อยเค็มนิด
อันนี้ห้องน้ำ
ชิมก่อนนะ
โอ้มาเอาปลาร้าได้ซาลาเปาอีก โอ้ยายไม่มีอะไรมาฝากเด้อเพราะว่าจะกลับแล้วนี่เอา อย่าเปิดนะปลาร้าปลาร้ากับไอ้
อะไรอ่ะ อ๋อโซขอบคุณมากพี่
ไอ้นั้นปลาร้าไอ้นี่ลูกแพรมาฝากฝรั่ง
โอเค ขอบคุณ
ให้ซาลาเปา
แต่ว่าถ้าพี่เอาไปนึ่งสักหน่อยมันจะอร่อย
ให้ปลาร้าให้ซาลาเปามาอีก โอ้ยอุ่นให้ชิม
มันร้อน ร้อนมันร้อน
เอานี่อะไร
วางก่อนนะ
อันนี้ก็จะ
เก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวหนูทอน
เออนี่ไม่ต้องทอน
โอ้ให้ติ๊บเหรอ
ค่าน้ำมันค่าอะไรจ้าจ้า
งั้นจะวางไว้ก่อนแหละ
<laughs> ชิมก่อน
ร้อนนะพี่ร้อน พี่เอาไปนึ่งอีกสักหน่อย
ร้อน เออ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  ฝากเขาซื้อปลาร้าเขาทำซาลาเปาเขาแบ่งซาลาเปามาให้ชิม เดี๋ยวพาไปชิมที่บ้านอร่อย ไส้เขาทำอร่อยอร่อย อืม เขาทำกินนะ ไม่ได้ทำขายหรอก อืม เดี๋ยวรอพี่เมินอยู่ นี่นะคะ เมื่อกี้มาไอ้แฟนยายมาไอ้นั่นอะเรียกว่าอะไรนะ มา มาเรื่องน้ำเรื่องอะไรของเขาแหละ <laughs> ยายก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก อันนี้จะไปซื้อของแล้วนะคะ ทำมาทำธุระหลายๆอย่างในเมืองอะเนาะ ในเมืองก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะเพื่อน วันนี้เอารถคนละคันเลยนะวันนี้ <laughs> เอารถคนละคันเลย ฮะ นี่ ดูเมล็ดผักก่อนนะคะ โอ้เพื่อนๆบางอันนะ แล้วแต่ราคานนข้างบน A B C D เนาะ E บางอันห่อละ โอ้โห เป็นร้อย นะ บางอันร้อยห้าสิบโอ้โห แพงนะเนี่ย กระลำดาวให้ด้วย ลืมกระลำดาว นี่อันนี้ E A B C D E O ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ย นิดเดียวเอง เจ็ดสิบกว่าบาทสองยูโร อืมป่ะเดี๋ยวยายขอไปหาซื้อก่อนนนเข้าไปข้างใน ไม่ได้ถ่ายดูด้วยข้างใน นี่กระเทียมปลาเพื่อนๆถุงละสามสิบห้าบาท <laughs> แค่นี้เอง แปดสิบกรัม ไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงหนึ่งไม่ไอแปดสิบ ไม่ถึงไม่ถึงขีดนะคะแปดสิบกรัม ไม่ถึงหนึ่งขีด สามสิบหกบาทหนึ่งยูโรน่ะเพื่อนๆ <laughs> ดู เนี่ยผักชีลาวก็เหมือนกัน นี่สาระแหน่ นี่อันนี้ผักชี ผักชีไทยใบเนี่ยใบต้นหอมของไทยเรานี่ ยายมัวแต่ถ่ายแฟนยายไปถึงไหนแล้วไม่รู้ หากระเทียมหาซื้อกระเทียม โอ้ยนี่ <laughs> มีหัวหมูขาย ซื้อหัวหมูดีกว่า หัวหมูครึ่งหนึ่ง ครึ่งหัวจม
Willst du äh, Köpfe?
ยา
Wie viel?
Blatt Blatt
Hm?
Ein oder zwei Blatt ich brauche Blatt ja.
Den willst du, die hat auch eine Backe. Aber den willst du, dann willst du den.
Zwei, ich habe zwei gesagt.
Zwei willst du, welche noch?
Suchst du selber.
Ja, und da schimpft sie wieder.
Was ist das denn? <laughs> โอ้หมูหมดเลย อะไรเนี่ย เนื้อเหรอ
Hier ist Wartenfleisch, oder?
นี่ ทางนี้แผนกไอเนี่ยก็เหมือนห้างบ้านเรานั่นแหละ เดี๋ยวยายจะไปดูไข่หาซื้อไข่ก่อน นี่หาซื้อไข่เพื่อนอ๋อนี่เจอแล้วเมื่อกี้มาตรงนี้ไม่เจอถามเขา นี่ไงไข่ นี่นะคะ ดูสิ มาดูก่อนนะคะ นี่ไข่เยอะแยะเลย แล้วแต่เราจะเลือกเอาแบบไหน ดูดูพี่หมื่น <laughs> ไม่ต่างอะไรกับหมูครึ่งกิโลเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่อันนี้ขาหนึ่ง อันนี้หัว สองซี่ อันนี้ขา คนสุดท้าย อืมโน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 มาอีกแล้วเนี่ยโนโนโน
Schweinebauch. Aber Leber habe ich immer. Die holen wir irgendwann. Leber.
<laughs> เออ มันก็ไม่ต่างอะไรจากหมูครึ่งกิโลยายอย่าประหยัดตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปดูกันที่บ้านเด้อ <laughs>
Leberwurst mache ich ein andermal. Die Leber kaufen wir irgendwann. Okay, okay.
อยากได้เยอะอยู่เพื่อนๆแต่ว่าไม่มีที่แช่นี่น่าอร่อยขาหมูเนาะ มันลดราคาไงเนี่ย ป้ายแดงๆนี่ก็คือลดราคาละเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เนาะมันโฆษณาลดราคา ครึ่งกิโลก็ลดราคาแต่ว่ามันไม่มีที่แช่เนี่ยเขาเพิ่งมาลงเมื่อกี้แฟนยายนั่งรอตั้งนาน นั่งรอเขาเพิ่งมาลง เอาของขึ้นรถก่อนเด้อ หมื่นกว่าบาทอีกละ สามร้อย สามร้อยกว่ายูโร นี่ไอ้เขียวๆนี่เขากั้นหิมะนะเนี่ยยังไม่ได้เอาออกเลยเนี่ย
Mit Andreas Der Deutsche Ethikrat hat sich dafür ausgesprochen, die Verwendung von künstlicher Intelligenz strikt zu begrenzen.
เขากั้น หิมะที่ว่ามันจะพัดมาเอ่อ ปิดถนนเนาะ เขาจะดูว่าปีไหน
Die Ratsvorsitzende Alena Buyx erklärte bei der heute veröffentlichten Stellungnahme, der Einsatz von K I müsse die menschliche Entfaltung erweitern, dürfe den Menschen aber nicht ersetzen.
หิมะลงเยอะ แถวไหนเขาก็จะไปกั้นไว้เนี่ย หิมะมันจะเหมือนสำลีใช่ไหม เวลามัน ฝน ลงมามันก็จะปลิวมาปิดถนนเขา
Im Medizinbereich könnten beispielsweise Personalmangel gelindert und präzisere Diagnosen erstellt werden.
ก็เลยกั้นไว้ ยังไม่เก็บเลยเพราะว่าเขายังไม่ ยังไม่แน่ว่ามันจะหมดหรือ
Allerdings dürfe das nicht zu einem Verlust von ärztlichen Meißen, Mittelsachsen und Sächsische Schweiz Osterzgebirge stattfinden.
ยัง อันนู้นคือ ทางด่วนนะคะเพื่อนๆวันนี้ซื้อของนาน
Für heute und morgen hat die Gewerkschaft nach eigenen Angaben die Mitarbeiter der Arbeitsagenturen in den Landkreisen Vogtland und Zwickau aufgerufen.
กว่าปกติ <laughs> ยายได้ดูนู่นดู นี่ดูนั่น ดู เฉยๆนะ
Die Gewerkschaftsführer Daniel Herold erklärte, trotz der bisherigen Warnstreiks sei bei den Arbeitgebern bisher keine Bewegung zu erkennen.
เพราะอะไรได้ดูเพราะว่าแฟนยายเขา เขาเอ่อ รอหมู หมูมันเพิ่งมาลงไง
Die nächste Verhandlungsrunde beginnt in einer Woche.
ผลสุดท้ายก็ได้มาตั้งเยอะตอนแรกว่าจะซื้อ ครึ่งตัว
Die großen Notenbanken haben erleichtert auf die Übernahme der angeschlagenen Schweizer Bank Credit Suisse durch die U B S reagiert.
ครึ่ง ตัวไม่มีที่เพราะ ครึ่งตัวมันประมาณเอ่ อ สี่สิบกิโลสามแปด
E Z B-Präsidentin Lagarde
กิโลอะไรอย่างเงี้ย
lobte das rasche Handeln der Schweizer Behörden.
เออ แต่อัน นี้ก็
Sie hätten einen Beitrag zu geordneten Marktbedingungen und zur Stabilität der Finanzmärkte geleistet.
ขาหนึ่งก็หลายกิโล เข้าไปแล้ว ทีนี้ก็ดูคอยดูนะ
Ähnlich äußerten sich die amerikanische und die britische Notenbank.
ไปถึงบ้านนะ หาที่แช่
Die Übernahme ist die bedeutendste Bankenfusion in Europa seit der Finanzkrise vor fünfzehn Jahren.
ปวดหัวอีก ยายก็ ขนของมาจากเมืองไทยตั้งเยอะ
Die Schweizerische Nationalbank unterstützt die beiden.
นะ วันนี้นะฝนจะตกเพื่อนๆ
Friedrichsring in Höhe Schillerstraße. Da steht auch noch einer. Und für mehr Tipps sind wir offen. Hier unsere kostenlose Verkehrshotline
ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าแต่ไม่มีแดดนะอาทิตย์นี้ทาง
null achthundert sechs drei sieben fünf sechs drei sieben.
อาทิตย์ไม่มี แดด มีอยู่วันหนึ่งแต่ ไม่รู้วันไหน
Schnell und aktuell der M D R Sachsen Verkehrsservice.
M D R Sachsen, das Sachsenradio mit Henriette Schmidt.
So, und da starten wir in diesen vier Nummer eins Hits innerhalb von zwölf Monaten hatte. Und neunzehnhundertachtzig war sie sogar die erfolgreichste weibliche Musikerin in den U S A.
ช่วงนี้จะเป็นอย่าง นี้แหละเพื่อนๆไม่
Na dann,
ค่อยมีคน
hier ist sie mit einem ihrer Nummer eins Hits aus dem Jahr neunzehnhundertneunundsiebzig.
เพราะว่ามัน หนาว ตอนแรกยายมาใหม่ๆนะ
Eine ganz heiße Sache, Hot Stuff.
เหมือนเมืองร้าง เลย <laughs> ใบไม้ก็ไม่มีคนก็ไม่มี
Hier ist M D R Sachsen. Das Sachsenradio.
แต่บ้านฝรั่งนะข้างนอกดูไม่สวย หรอกแต่ข้างในโอ้โหหรูมากเลยบ้านฝรั่ง
Mein Leben, meine Musik, mein mein M D R Sachsen.
นั่นบอกแล้วฝรั่งเขาบอกว่าไม่ได้ทำโชว์ใครนะบ้านทำไว้อยู่ นี่ไงซื้อกิเซนเรียดอกปลือเต็นเชนพรุนป่าข้างทางที่ยายเคยมาเก็บออกดอกเต็มเลยแต่ว่าเขาตัดข้างๆออกแล้วมันสูงน่ะเออปีที่แล้วไม่ได้มาเก็บเลยเนี่ยออกดอกเต็มเลยนี่เนี่ยเนี่ยแต่มันยังไม่บานเต็มที่เนาะเนี่ยเต็มเลยพรุนป่าเลยไปทางนี้ก็ป่าก็คือกระเทียมป่านะคะหมู่บ้านยายอยู่ด้านโน้นนี่ด้านนี้ก็ป่ากระเทียมป่านะคะนี่โอ้ยมันไม่โฟกัสเออมันไม่โฟกัส ถึงบ้านแล้วจ้า แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยาย
Frühlingsanfang heute und auch da ist unser Reisemobil natürlich unterwegs, heute in Marienberg
จะถ่ายให้ดูว่า ได้อะไร มั่งมันไม่ค่อยชัดเนาะ ดูดิหมอก
und zwar auf dem Marktplatz zwischen sechzehn und siebzehn Uhr.
ลง ฝนตก หรือ
An Bord wie immer unser Morgenmann Silvio Chage,
ฝนจะตก เดี๋ยวถึงบ้านจะรีวิวให้ดูนะคะ
der unternehmenslustige Kandidaten für unser Spiel sucht.